สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับมนกับช่องอิสานเดนมาร์กนะจ้าพี่น้องเนาะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณตี 2 กว่าเนาะ มนตื่นขึ้นมาเพื่อสิมาห่อของขวัญให้แอนยาจ้า มื้อนี้แอนยาครบ 7 ขวบ ต้องห่อตอนที่นางบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็เลยสิฟ้าวมาห่อของขวัญ แล้วก็สิตื่นเช้ามาก็สิเอาวางไว้ให้ลูกเนาะจ้า ฟ้ายาเพิ่งครบ 3 ขวบไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยสองคนนี่เกิดห่างกัน 2 มื้อ ฟ้ายาเกิดวันที่ 10 เมษา ส่วนพี่แอนยาเกิดวันที่ 12 เมษา พอดีมื้อนี้แม่สิไปเฮ็ดงานพร้อมเนาะ มนเข้างาน 7 โมงเช้า แล้วก็สิเลิกบ่ายโมง ก็สิบ่มีเวลามาห่อของขวัญเนาะจ้ะ ซึ่งของขวัญที่แม่ซื้อให้ก็เป็นชุดนี้เนาะจ้ะ สำหรับเด็ก 6-7 ขวบ เฮ็ดกำไลแขนเอง เฮ็ดสร้อยคอเองจั่งซี้นะจ้ะ ซึ่งมนคิดว่าเหมาะกับพี่อัญญามากๆ เลย เพราะว่าพี่อัญญามักตกแต่งอีหยังจั่งซี้ ประดิษฐ์ประดอย หวังว่าคงจะถูกใจนางนะคะ เดี๋ยวแม่มาเริ่มห่อกันเลยจ้า จ้า เสร็จแล้วจ้า เนื่องจากมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องนะ เด็กน้อยยังต้องไปโรงเรียน ปกติแล้วเขาเอิ้นอิหยังล่ะ วัฒนธรรมหรือประเพณี เวลาเด็กน้อยวันเกิดเจ้าของซี้เนาะ สิมีอิหยังไปแจกหมู่ ไปแจกเพื่อนๆ อยู่โรงเรียนพร้อมจ้า แม่ก็เลยเตรียมของเตรียมขนมให้อัญญาเอาไปโรงเรียนนำ ให้เอาไปแจกหมู่ บอกว่าให้เอาไปแจกหมู่ อย่าเอากลับคืนมา อย่าเก็บไว้ ให้แจกหมู่ อันนี้ย้ำเลยพี่น้อง เพราะว่าแอนยาสิเป็นอิหยังที่แบบว่า มักเก็บไว้ให้เจ้าของจั่งซี้นะ สิบ่ยอมแบ่งปานใดวันเถาะแม่ก็เลยเน้นว่า ต้องแจกเด้อ อัญญาห้ามเก็บไว้เด้อ ห้ามเอาคืนมาเด้อ ต้องเปิดแล้วก็แจกหมู่ เดี๋ยวมันก็สิเขียนข้อความไปบอกคุณครูพร้อมว่าแอนยามีขนมไปแจกหมู่ในวันเกิดมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีเล็กๆน้อยๆ อิหยัง บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ กลับบ้านกันเร็วๆ ไป กลับบ้านกันลูก เร็ว ทำ
Jeg kan sige hul på. Jeg kan ikke
ไป ไป ไป
Mini
ไป ฟายาเร็วๆ วันนี้แม่มารับเด็กๆกลับบ้านจ้า น้องฟายาเดินมาเร็วๆ ตามพี่อัญญาไปเลยลูก ไป ไป
Jeg har gået over
Ja.
I vandet.
เอ้ย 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 ไหน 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 ไม่เอานะลูกนะ เดินผ่าน ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ไป อย่า อย่านะ เล่นนะ โอเค ไหน อัญญาไม่ต้องเหยียบน้ำนะ ไหน ฟายาอย่าเล่นนะ โอเค พี่ย่ากลับบ้านไปเปิดของขวัญใช่ไหมคะ กลับบ้านไปเปิดของขวัญนะ โอเค
Aline har allerede en gave til mig, men hun har ikke sagt det.
Nå, okay.
Jeg tror også, at det er slime. Det er noget, jeg tror. Jeg tror, det er slime.
อัญญา แอนนี้นะ hun også 7 ขวบวันนี้ใช่ไหมลูก Også 7 ขวบเหมือนกันใช่ไหม อ๋อ มีเพื่อนที่เกิดวันเดียวกัน
Vi har fødselsdag hele tiden på samme tid.
โอเค Helt til hver gang, hver dag.
Ja.
Hvert år, sådan นะลูกเนาะ
Når vi bliver voksne også.
โอเค Fordi man kan ikke ændre jo.
Nej, fordi vi er født på samme tid.
Ja.
Jeg ved det ikke, men
อะไรลูก โอ้ย มีอะไรอีก เก็บดอกไม้มาให้แม่จ้า ดูสิดอกไม้สวยไหม น้องแฟนก็ได้ดอกหนึ่งมาดูสิคะ ดอกไม้ ไปะ
Prøv at det er rundt.
อัญญา เอ๊ะ ดูผมแม่ดิ
Se,
Men det er hjørne ud. Vent lige lidt, Anja, vent lige lidt. หนูได้ของขวัญแล้วอ่ะลูก หนูได้แล้วไงลูก อันนี้ของพี่อัญญา พี่อัญญาก็ Skat, du har fået นะลูก โอ้ Du har fået. หนูได้แล้วไงลูก อุ้ย ดูสิ ทำ ทำ พยาเปิดด้วยกัน เปิดด้วยกัน
Gave.
Hvad så noget?
Ja. Nå, hun må ikke få min.
Nej, nej, nej.
Jo. Jeg vil have sådan en. Du må ikke få min gave. Jo.
แต่น้องฟายาก็ได้แล้วไง
Jo. Nej, hun må ikke få min gave. Jo.
แม่ดูสิ
Jeg får lyserød.
นี่ไง เนี่ย
Jeg får
เฮ้ย lyserød. Der er mange.
Du får din blå og grøn.
เดี๋ยวเอาไว้ทำกำไลแขนแจกน้องด้วยนะ
Nej, du får blå og grøn.
แจกแม่ด้วย แจกปะ เฮ้ย ใครมา ตีกัน Hvem er det? Far? Var det dig? Var det dig, der ringer?
Det var bare, der snakkede om det der.
Har du købt noget? Har du købt noget?
Nej.
Har du købt noget?
Så nok til.
Har du købt noget?
Ja.
Skal jeg pille den af? Skal jeg pille snoren af? Ja. Okay. Okay, jeg pille det der af.
Ja. Åh.
Yes.
Åh. Du giver det til Anja.
Nej, bare
Og læg det på bordet.
Wow!
Er det en bog? Så skal vi hen og læse bog.
En
Hvad?
Bog. Nej.
Mere, mere gave.
Ja, hvad?
Jeg vil gerne have mere gave.
Vil du have mere? Vi har ikke mere nu.
Jo, jeg vil gerne have mere gave.